วยังค,คิดถึงแม่ตลอดแอบทําบุญให้แม่ไปเยอะแม่ขอบคุณนะเธออย่าลืมส่งอะไรแม่จะชอบาพไ,ไล่ลต้มจับชายส่งไปให้เขาด้วยขเข้าใจไหมเนี่ยอันนี้จริงจริงยื้อไรนะจานจะดูไม่หมดแลอจานจะปิดแล้ววันนี้ดูตั้งสามพันคน e เดิมชื่อไรนัำ <c oughs> ตุง้งลายอ่ะกจะไปนอกเพล่ะจะไปเมืองนอกไห้ถ้าไม่ไปเมืองนอกก็เรื่องงา,านงานจะขยับเรอะไรนี้ตอนนี้ทำไรอยู่ ก็เนี่ยก็จะเียแสดงว่างานที่ทําอยู่กําลังจะลุกกําลังจะปรับใหม่อะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเนี่ยแสดงว่ามีงานใหญ่กําลังเข้าเดือนกุุภาเป็นต้นไปเป็นร้อยล้านอ่ะขอให้ได้เด้อมันแข่งกันสามเจ้าใครมันงารู้ใกล้เคียงกันแล้วแก่บี้ีกันไปงดเนี่ยเร็วๆเนี่ยไห้หมวอยแกกลับไปก็ได้เลยเนี่ยห้องนอนแกอยู่สายมือใช่ไหมเอาไปอยู่สายดูดวงอาจารย์แห้วต้องตอบไปไว้นะอาจารย์แห้วไม่ใช่หมอหนูโรงแรมพออาจารย์เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว เออก็ดูดวงมานานอาจารย์แฮ้วที่ว่าอาจารย์แฮ้วอาจารย์แฮ้วเนี่ยเออไม่ใช่ว่ามีเงินสิบล้านจะมาดูดวงกับอาจารย์เฮ้วได้นะเสนอหน้าด่านั้นจะไปทำบุญที่ไหนบุญขงเจ้าของบุญไม่ใช่ของอาจารย์แฮ้วเข้าใจไหมเนี่ยในอย่างเนี้ยพราะเมียเขาตายฉับพลันหมดอายุเนี่ยก็ต้องมีเมียมาเสริมเนี่ยได้จริงว่าไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่รู้จิ๊บเข้าไปเลย เอาไปามีอะไรไหมอันนี้ก็ดีแล้วลูกแกมียังอ่ะแกไม่มีลูกมั้งเพราะว่าแกจะไม่มีคู่ไม่รู้นะ,ะแกมีใยตรงนี้เออเดี๋ยวต้องมาดูละเอียดอีกทีอาจารย์ไม่ว่างเราวันนี้อาจารย์ไม่ได้ดูดวงนะพออาจารย์ไม่ได้สมรักเก่งก็ต้องมีคนเก่งกว่าอาจารย์แห้วนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรลไมากเนี่ยแกก็ทำบุญบดน้ำหน่อยสิ พอเจอปนี่ยบ้านเธอทำบุญไม่ค่อยขวดน้ำสองบ้านนี้ใครก็ว่ารวยรวยรวยนะบ้านนี้เพราะว่านี่นจะลงนะใคที่ลงไปแล้วต่อต่อเลยต่อท้ายเลยต่อท้ายเนี่ยเสียบ้านนี้เขาเป็นคนใจบุญนะหนึ่งใจบุญสองสร้างสมบูรณ์นะแล้วก็เป็นคนเมตตานะกลุ่มบ้านนี้แต่เสียอย่างเดียวไม่ชอบกินข้าวนศพดอย่างบ้านเนี้เขาเลยไม่ค่อย เวลาทําอะไรพอดีปุ๊บ,นบคนห,หลังปั๊บไปเชื่อลองดิเขา<อ>จะไม่เนี่ยตารไม่กินข้าวงานศุครับเธอต้องตายไหมล่ะเธออายุเท่าไหร่ถามกีก้ก่อนแกอายุเท่าไหร่ละอเออนี่ฮะอ่อนเงาจานหนึ่งปเออีเจี่ยจานหน้าเด็กกว้ <c oughs> นี่เขาบังกว่าซื้อหมดเนี <c oughs> บางอะไรเห็นลบางที่ไหนชอบแบงผัก <c oughs> เก็บไว้ให้สามคนใช้หมด <c oughs> เราไป็นลูกที่กอน สองที่ไหนโน่นสามคนแทงคนหนึ่งโน่นลูกเธอโน่นเออดวงอาจารย์ไม่ใช่เสนอหน้ามานก็ค่นีกพวกนี้เขานั่งดูนี่เขารอเนี่ยรู้ป่าวเขารอตั้งกี่โมงตั้งแต่ห้าโมงเช้ายังไม่ได้ดูเลยพวกแกมาถึงก็นั่งปั๊บเออไม่ใช่หมอดูโรงแรมเออเดี๋ยวแกแกนั่งรถไปแล้วก็นินทาอาจารย์ไปด้วยนะเออเอาก็เห็นที่นี่บอกขบนดีอะเดี๋ยวจะนินทาว่า ทำไงได้มาดูจันทเหี่ยว,วส่วนตัวส่วนตัวนะไอเนี้ยแกตั้งบ้านแกไม่เคยกินข้าวงานศพเข้าใจมี่เนี้ยไม่มาเพ็นบุญตรงนี้ใครที่ไปงานศพกินข้าวงานศพหนึ่งคืนจะได้บุญ8,500นกับถ้าไปงานศพไม่ได้กินข้าวงานศพได้บุญ30สบกับแล้วบอกรักจังนี้นะรักพี่รักพี่พี่มานี่ไม่ได้แดกกักคืน,นแต่เวลาตัวมันตายอยากใหก้เขาแดกที เด็กๆอาจารย์พูดคำหยาบาชัยนโ๊กชัยเฉพาะปู่แห้านะเอเอเอนี่ยดูเนี่ยนี่อยู่ต้องนานเลยเนี่ยตายยากเอามีอะไรไหมเนี่ยแกเคยมีแฟนแล้วเลิกไปมีแต่เขามีแฟน,นกินจะไปถามอีกที่นี่ดูแล้วก็ต้องดูดูทินี่ก็มีแฟนตั้งสองคนแล้วเขาอกห่างไปเออ คนแรกเขาอยู่กันคบกันเกือบห้าปีคนสองคบกันสองปีครึ่งใช่ไหมหมวยใครที่มีแฟนก็จะเขียนหมดเลยมีกี่คนได้กันที่ไหนโรงแรมสีอะไรเออสีฟ้าครั้งแรกไปชะอำด้วย <c oughs> นะ้า <c oughs> ใจมีเนี่ยเออจะรู้ได้ไงหมด ดูดวงไม่ใช่ของเล่นนะ,จะเจ้าชีวิตคนมาเล่นนะทำนายสุ .5 านะไม่ใช่ไปทำนายว่าเปบ้านนี้เมืองนี้แผ่น,นดินไหวไม่ใช่หรอสุ5สิทธิ์สุาพูดไปผิดถูกไม่ได้นะมันไม่ใช่ของเล่นอาจารย์เนี่ยบอกนะอาจารย์คา,าดาอาจารย์เนี่ยคแลวแต่อย่างปี2565เป็นต้นไปเนี่ยประเทศไทยจะเปิดทรัพย์สมบัติต่อไปคนไทยทุกบ้านเนี่ยจะมีความสุขรุ่งเรืองแต่ว่ามันจะจะต้องตามดวงดาวเท่ถึงเวลาแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต้องสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานไม่ใช่ว่าบอกไปสวดมนต์ก็ไปนั่งสวดมนต์ไม่ใช่อย่างนั้นคือเอาจิตไปทําให้มันเกิดส,ส,สติขจิตไมเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดมันกำลังเริ่มดีเนี่ยกำลังเริ่มไปแล้วไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะที่ลาบากประเทศอื่นลำบากประเทศไทยอีกลองไปดูดิเนี่ยเนี่ยบางประเทศเนี่ยไม่เอาอะไรเลยเนี่ยต่อไปเนี่ยจะสู้เวียนนามไม่ได้นะลาวเดีวเนี่ยเขาไหวาพังกันอย่างนี้หมดคนไทยทำไร ลุงเกณฑ์เินมุงอะไรเงี้ยมึงไม่ได้อะไรเออเขาจะไปเนี้ยเอออย่าลืมนะได้มานะเขาไม่ได้อะไรนะเขาต้องดูดข้น้านะเนาะเออต้องดูดกันสกรที่หมดดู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 ทั้หมดเอาชื่ออะไรล่ะแกน่ยีคนนั้นเขาขายกครื่อนะออนไลน์ขายปีงสามพันล้านชื่อนิลมนเป็นทองผ้าน่ะดังที่สุดมึงไปเปิดดูดิจานทำให้อ่ะชื่อจริงไรนะ เนี่ยไอเนี่ยจะบอกให้หน้าผากเหมือนพ่อแก้มติดแม่แกเออทำมาละจานดูไม่แม่หรอกตอนแกก็ลองไปทำดต่แกไปเปิดตัวอะไรวันอะไรรู้ป่าแกถึงจะดังอ่ะวัดจันทร์พอแกดูหมากัดขาดซ้ายเขา้าใจไหมเข,าขา่าขวาแกมีแผลเป็นแล้วทุกอย่างต้องรวมมาแกมหมดคนเดียวในบ้านแกสังเกตไหมแกตั้งแต่อายุสิบแปดแกต้องหากินในคนที่บ้านแกอ่ะแล้วไม่ต้องซื้อเสื้อผ้านะที่บ้านไม่มีที่ห้อย เนี่ยแกกับป่าเนี่ยมันเกี่ยวพันกันยังไงก็ไม่รู้รมันยังไงก็รู้คุณภูเงคุณมาเขามาเยยดกันนะ่ะเ <c oughs> อาเอาเอาอาเืียนรถไป <c oughs> ไปไ,ปไม่มีอะไรนะอาจารย์ดูแลมันลุกอะไรก็ไม่มีสามีชื่ออะไรอ่ะไม่มีอะไรอาจารย์ดูแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเขาจะมีก้อนเนื้อหน่อยหนึ่งนะอันนี้ขายดีมากเลยนะเนี่ยขายได้อ่ะเฮ้ยก็บอกปังมากเลยนะ ว่าเธอปรับสูตรมายังไงก็ไม่รู้เอาให้รวยนะไปอาจารย์เจิมรถให้คนนุงทันทีเจิมเสร็จแล้วก็อยกย้ายกลับได้เลยนะัอาจารย์ยาปิดพักพ่อแล้วนะครับชื่ออะไรนะสำเนียงนะจ๊ะกะไรวัลพักดีสร้างคุณผ้าใหญ่ห้าร้อยบาทนะเอาสาทุบญธนาบุญได้เลยเอากลับไปหมดนี่นะล้านห้าไปเจ็ดแสนเนี่ย ตามอาจารย์มานี่มานี่ใครจะทำบุญก็ใส่นะใครทำบุญก็จารเหี้ยเดอมมากทำที่อื่นนะอนจนนะาจารย์รู้นะใครดีทาคุณในใจคุณรู้น,นนะกูคุเดีดูอะไร